ให้ซื้อเลขตัวนี้นะครับ บอกว่ารวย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 เอารวย รวย รวยก็รวยตัวครับ เดินมาดีๆบอกว่ารวยเอารวยกับสาธุ คุณยายไปแล้ว บอกว่ารวยเดี๋ยวผมเห็นคุณยายประจำอยู่เดี๋ยวผมจะมาตามหาคุณยาย พอดีมาซื้ออะไรรถ รวยนะ ครับขอบคุณครับ เอารวย วันนี้มาซื้ออะไรรถยนต์นะครับมาซื้ออะไรรถยนต์คุณยายบอกว่า เจ้าสิรวยครับแต่ว่าผมก็ว่าเลข85นะครับสายลับบอกว่า85โอเครวยก็รวยครับ คุณยายบอกว่าเลขมาจากทะเบียนรถผมนะครับแกเดินมาแกบอกว่าซื้อเอาเด้อ88358เอาแล้ว คุณยายบอกว่ารวยนะครับเดี๋ยวผมต้องจอด เห็นคุณยายแล้วสงสารคุณยายนะครับ ว่าจะเอาเงินให้คุณยายสัก20 บาท ท่านผู้ชม ขอดูนะคุณยายจะนี่ไหม ยาย ยาย ยายยาย ยาย ยาย ยายได้ยินบ่นี่ ยาย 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 มานี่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 
จะเอาเด้อ
อะ ยายอยู่ไหน ผมหาเลขพอดียายอย่าว่า
โอ้เราว่าโทรศัพท์บ่ใช่หรอก
อ๋อนี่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 
จะให้เงินติขอบคุณเด้อเจ้าถึงเลขหลายๆเด้อ
สาธุยายอยู่บ้านไหนยายอยู่บ้าน
ตรงนี้นะจ้าบ๊ายบาย จะจื้อได้บ่
ฮะ
จะมีปากกาบ่ค่อยเขียนให้
ปากกานะ โอ้ยปากกาวะติ ปากกาผม บอกผมก็ได้ดอก <laughs> เอาละเด้อวัดที่นี่พี่น้องเอ้ย ปากกาข่อยก็ตั้งไหนเนาะวัดที่นี่
ปากกามา
ปากกาบ่มีแม่บอกก็ได้ดอกบอกโลดบ่เป็นหยังดอก <laughs> เอา คุณยายจะบอกเลขอะไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว จอดรถขวางทางเอาแล้วครับไม่ขวางนะครับไม่ขวางไม่ขวางทาง ว่าเป็นหยังดอกไม่คนจำได้
อาเจ้า 583เด้อข่อยอยากอายเดี๋ยวเฮา583เด้อ
อ๋อ ครับขอบคุณครับคุณยายครับให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
583เด้อเจ้า ข่อยอยากอายข่อยไปละ
ครับเดี๋ยวผมจะไปหาเด้อ
ทำไมเนาะ
ครับผมครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผมครับครับครับ